ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง แล้วมาปรับแต่งอีกนิดหน่อย เพื่อให้เข้ากับจินตนาการของเจ้าของช่อง เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องตื่นเช้าในวันหยุด โปรดใช้ตาในการดู โปรดใช้หูในการฟัง ในการรับชมด้วย เอมเมอร์ วันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 หรือ ค.ศ. 2020 เหตุการณ์ก่อนวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 หรือ ค.ศ. 2020 ณ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง เป็นเวลานอนของเจ้าของช่อง หมดเวลาแล้วสินะ ได้เวลาปิดคอมแล้ว ไหนจะการเรียนเมื่อช่วงเช้ากับกลางวันมาละ พอตกเย็นก็มาเล่นเกมอะไรให้เรียบร้อยก็ค่อยดีขึ้นหน่อย วันไหนทำงานดีนะ เอาไว้ค่อยคิดกันแล้วกัน พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็อาจจะทำงานเลยก็ได้ กลับห้องดีกว่า ที่นอนอบอุ่นสบายจังเลย หลังจากที่ตื่นเช้ามา 3 วันรวด ขอตื่นสายสักวันหน่อยจะเป็นไรไป วันสงบสุข ในที่สุดก็กลับมาอีกครั้ง เพชร ตื่นได้แล้ว ฮะ แม่ มีอะไร ปลุกผมทำไม วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ยลูก จำไม่ได้เหรอว่าแม่บอกอะไรเมื่อวาน ฮะ เรื่องอะไร ความจำเสื่อมหรือไง ก็แม่บอกว่าวันนี้เราต้องออกไปบิณฑบาตสามวัดรวดเลยนะ สามวัดรวด แล้วก็ถ้าเกิดไปสายอีกเดี๋ยวพระก็จำวัดกันหมดหรอก เดี๋ยวเราต้องไปรับอาม่ากับน้าด้วย เอ้า แล้วสตาร์รู้เรื่องนี้ไหมอะแม่
เรื่องนั้นหนูรู้แล้วล่ะ
แม่เป็นคนบอกสตาร์เองลูก ว่าวันนี้เราต้องไปบิณฑบาตสามวัดรวด แล้วก็การเขาไปด้วยนะ สวัสดีครับคุณพ่อตา โธ่ วันหยุดทั้งทีต้องไปบิณฑบาต ซวยจริงๆ เอมเมอร์